หล่อแบบตะโกนยังไงหล่อตะโกน น่ารักนะครับ เอาละวันนี้ต้อนรับทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีครับคุณกามินนะคะสวัสดีครับ สวัสดีคุณคุณแน็กด้วย เดี๋ยวขออนุญาตไมค์นิดนึงฮะนี่เดี๋ยวใจเย็นจ้าใจเย็น เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ให้ทั้งสองท่านได้หายใจกันนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันสักเล็กน้อยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเสิร์ฟไมค์เลย อ่ะเริ่มต้นจากกามินก่อน กามินครับคุณกามิน เดี๋ยวทักทายแฟนคลับนิดนึงฮะที่มาที่นี่ นี่
สวัสดีค่ะทุกคน
เย้ แค่คำว่าสวัสดีแล้วก็ happy แล้วก็ชื่นใจแล้ว คุณแน็กครับ ฮัลโหลฮัลโหลอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มแบบเลเวลนิดนึง แค่คำว่าสวัสดีก็คือจบงานแล้วนะครับ มันคือความฟินแล้วนะครับ ความฟินระดับเกินร้อยพอไหมพอไหมวันนี้ ไม่พอเนาะ เดี๋ยววันนี้เราต้องถามสองท่านนิดนึงวันนี้เป็นเกียรติกับทางโฮมโปรไทยแลนด์อย่างมากเลย วันนี้เรามี TikTok ที่เราไลฟ์วันนี้กับโฮมโปรไทยแลนด์นะ หลายท่านแบบแชร์กันเยอะมาก ขอบคุณทุกการติดตามการกดหัวใจอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้หัวใจเราไปโอ้โหหลายแสนแล้ว ขอบคุณมากๆเลย วันนี้ต้องถามสองท่านก่อน อาจจะเป็นแน็กเป็นตัวแทนก็ได้นะคุณแน็ก ปกติเชียร์บอลอยู่แล้วไหมฮะ นี่ถามนี่คือกามินชอบฟุตบอลอยู่แล้วไหมครับ
กามินชอบ soccer
เนี่ยอะไรนะครับ
soccer ชอบชอบ
ชอบมากๆ
watching.
เดี๋ยวขออนุญาตแปลนิดนึงได้ไหมครับ
ฝรั่งคือถ้าหลายคนเคยดูไลฟ์เขาก็จะเห็นอยู่มีช่วงหนึ่งที่ว่าเขาเชียร์บอลใช่ไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็แบบว่าหลายคนติดตามอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยประมาณกี่เดือนแล้วนะ
อ่ะใครติดตามรู้ไหมเขาชอบใคร
สองเดือน ตั้งแต่มกราเลยเหรอโอ้โหใช่
แม่อะไรนะ พูดได้เหรอ แมนยูนะ ชอบแมนยู ชอบแมนยูไหม
อย่าไปถามเลย
아, 어.
อ๋ออ่า ไม่พูดเยอะแล้วครับ
ทุกคน you know Neymar Brazil team. I like Brazil. Brazil.
ทีมบราซิล
Brazil.
ชอบบราซิลเออ
Neymar. Neymar라는
เนย์มาร์ถ้าเป็นแบบว่านักเตะชอบเนย์มาร์นะ แล้วแน็กล่ะชอบชอบแบบนักเตะคนไหนหรือชอบทีมไหน
ชอบใครนักเตะคนไหนหล่อก็ชอบหมดเลยครับ
อ่า
อย่าลืมเป็นไอดอลผู้ชายไงใช่ป่ะถ้าว่าเป็น
อ่าเพราะเดี๋ยวนี้นักเตะเท่นะ
ใช่ซิกแพค่
ใช
ซิกแพคปึ๊กปึ๊กทุกคน
ดูแลตัวเองดี
อ่า
แล้วก็เป็นแบบมีเขามีแฟนคลับเยอะนะนะฮะ
ใช่ใช่แล้วนักบอลนี่คือแบบว่าแบบหล่อหลายคนด้วยพวกหล่อก็จะเป็นตัว top top ด้วย
นี่แล้ว
ซิกแพคปึ๊กปึ๊ก
แล้วเวลาที่เราดูอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแบบว่ากับกับทีวีที่มันแบบจอที่มันชัดๆภาพคมๆเลยแบบเสียงดีๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วพอมาเลือกต้องเลือกที่ไหนดีฮะ
ใช่ฮะ มีที่เดียวครับผมโฮมโปรครับ
ใช่ไหม <laughs> แล้วต้องมาที่ The Power ด้วยนะ
ใช่ฮะต้องต้องบอกว่าโฮมโปรนี่เป็นที่ที่เราสองคนเนี่ยสวีทกันสองสามครั้งแล้วฮะ
นะฮะ อ่าอะไรนะไม่ได้ชัดเลยนะครับ ไม่ไม่ได้ยิน
ถามไปเลยเดี๋ยวจำได้ไหมจำได้ไหมเราไปโฮมโปร
Yes, I remember.
เย้จำได้จำได้
Yeah. Yeah.
ไปสวีทกันใช่ไหมครับ สวีทกันบ่อยไหมที่โฮมโปร
Yes. Uh, I
Yes yes yes
찰, 찰리 첩 홈프로.
นี่เอาง่ายเลยนอกจากวันนี้เราก็จะมาดูเรื่องของแบบว่าเทรนด์หรือของเทคโนโลยีเรื่องของแบบภาพและเสียงแล้ว วันนี้ถ้าเกิดมาก็จะได้สินค้าเรื่องบ้านที่ครบด้วย และนี่คือสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตถ้าใครอยู่ในพื้นที่ตรงนี้จะรู้เลยว่าเดินทางสะดวกที่จอดรถก็ง่าย แล้วก็ทุกอย่างบริการจัดส่งติดตั้งประกอบถึงที่บ้านเลย เอาอย่างนี้ครับ เราได้แบบว่าบอกกับทางแบบแฟนคลับทุกคนไปแล้วว่า วันนี้จะมีการ kick off kick off คือการแบบเตะ เตะทำสกอร์ เดี๋ยวจะมีสนามนะฮะที่อยู่ด้านนี้ ให้ทั้งแบบว่าสองท่านเลยไหมหรือให้แน็กแน็กเป็นตัวแทนดีกว่าไหมคุณแน็กเป็น kick off นิดนึงเตะโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาโชว์เลย
อ่าเพราะเขามีแบบว่าทีมทีมบราซิลที่เขาแบบชอบอยู่แล้วโอเค
นี่นี่ เตะ เตะบอลเก่งเตะบอลเก่งมากเตะบอลเก่งมาก
อ่ะเดี๋ยวเราไปด้านนู้นกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวเรา
ปาปา
move ไปที่ด้านนู้นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ คุณแน็กกับคุณกามิน แต่วันนี้เขาจะส่งตัวแทนคือคุณกามินเนี่ยจะมา kick off นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีจอนะฮะ ซึ่งจะให้ยืนตรงนี้นะฮะที่ center ตรงนี้ อ่าตรงนี้เลยนะ เดี๋ยว นี่อาหารหันมานิดนึง หันแวบใจเย็นใจเย็นวันนี้ได้ถ่ายหลายมุมแน่นอน น่ารักจังเลยทุกคนจะไม่ลุกนะ ทุกคนจะนั่งอยู่กับที่นะอ่ะโอเคกติกาแบบนี้ครับเดี๋ยวสองท่านหันกลับมานิดนึง เดี๋ยวเราจะมีจอนะครับ จอตรงนี้และเดี๋ยวนะฮะก็จะมีการเล่นโดยการเลื่อนไปที่คำว่า play again นะฮะ play again เดี๋ยวใช้ใช้เซนเซอร์นี้เป็นตัวอย่างแบบนี้ผมจะยืนตรงนี้ ใช่เตะอ่ะใจเย็นนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ จะมีเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ โอเคก่อนนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต play again แบบนี้นะครับ play again สบายสบาย นี่ เวลาเล่นเนี่ย เล่นแค่แบบหนึ่งคนหนึ่ง player นะฮะ one player และเดี๋ยวถ้ายกมือโอ้ no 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 ใจเย็นนี่เป็นพ่อครับ คุณแน็กใจเย็น คุณแน็กครับ เป็นเอาชำระเป็นแบบว่า ไม่เป็นไรผมวันนี้ผู้บริหารใจดี อ๋อมีอะไร โอ้สบายมากใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวกามินครับ กามิน เดี๋ยวเราจะขยับ center นี่เลยครับ อ่า center อยู่ตรงนี้ no yeah yeah center อ่ะโอเค อ่ะ เวลาเริ่มเดินแล้ว kick off ได้เลย พร้อมแล้วลุย เตะเลยครับ kick off เตะเลย อย่าเพิ่งเตะได้ นี่นี่นี่ผมสาธิตนะ เดี๋ยวเซนเซอร์โอ้เซนเซอร์จับเราต้องออกเราต้องออก อ่ะ คุณแน็กคุณแน็กออกออกข้างนิดนึง ออกข้างก่อน อ่ะ วางบอลนี่ เตะเลย เตะเลย คิกเลย เย้ ไปแล้วหนึ่งลูก เตะต่อ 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 เตะ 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 เตะเลย เตะไอ้เวลาหมด เวลาหมด เอาใหม่ เอาใหม่ เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราเข้าใจตรงกันเนาะเดี๋ยวเรายืน center ตรงนี้เดี๋ยวเราพอเวลาเริ่มนับถอยหลัง เห็นลูกบอลที่มันเป็นอยู่ที่จออย่างเงี้ยเราใช้เตะเอา อ่าโอเคนะ อ่ะโอเค play again โอเค play again เย้ค้างไว้เย้ very good โอเค ขยับด้านหน้านิดนึงครับ one step โอเคโอเค ผู้เล่นของเราครับสกอร์ตอนนี้ทำไว้สูงสุด สี่สิบสาม สี่สิบสาม สกอร์พร้อมแล้วครับ Raise hand up นี่ยกมือขึ้นฮะ ยกมือขึ้น พร้อมแล้วลุย go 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 เย้เตะเตะเลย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 ต่อต่อ เอ้ยเตะต่อเตะต่อ เอ้ยเฮ้ยเตะต่อหนึ่งลูกแล้วเตะต่อเตะต่อเตะต่อไปซ้ายเฮ้ย ซ้ายขวาซ้ายขวาได้หมดเลยเฮ้ยเตะต่อเตะต่อเตะต่อ kick kick เฮ้ยไปแล้วครับซ้ายซ้าย เฮ้ย ไปต่อยิบ ยังไม่หมดเวลาสิบวิสิบวิไปต่อไปต่อเฮ้ยยังยาวๆยาวๆครับยาวๆ ใจเย็นครับคุณกามินครับ ตอนนี้ย่าหายไปแล้วนะครับ คุณแน็กคุณแน็กลองไหม กามินปูทางมาแล้วกี่ลูกนะเมื่อกี้เนี้ย ดูไม่ทันเลยมันเข้าโกลทุกลูกเลย ร้อยลูกเมื่อกี้มีร้อยลูก คุณพระมหัศจรรย์มากคุณเดี๋ยวคุณแน็กเราสัญญาว่าใช้อันนี้เป็นพ็อปเฉยๆแล้วครับ
ยืมไม้ด้วยนะพี่ ไม้นี่เสียงดังดี ทีวีต้องกันได้ดิพี่ ทีวีต้องรุ่นนี้กันได้
เอ่อกันแสงได้แต่กันลูกบอลไม่ได้นะครับ คุณแน็กครับ เอาชีวิตผมเป็นเดิมพันก็ได้นะครับ คุณแน็กครับ นี่นะครับ คุณแน็กสบายมาก คุณแน็กเราคุยก่อนนี่ไม่ใช่พ็อปนะครับอันนี้คือของจริง คุณแน็กเดี๋ยวเราเตะเตะเอากัน
ขอไม้สักสามตัวได้ไหมข้างหน้า ไม่ขอขอไม้เราจะได้คุยกัน
ขอไมค์ตัวหนึ่งเสิร์ฟมาเลยฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมใช้ไมค์อีกด้านหนึ่งอ่ะคุณแน็กเตรียมตัวรอไว้เลยที่ center เราจะไม่ขยับเข้าไปนะฮะคุณแน็กคุณแน็ก play again
ใจจะขาดเลยไม่ได้พูด ขอขอยืมไม้ด้วยขอยืมไม้ด้วยครับผมอ่ะเดี๋ยวนั้นให้พี่ก็ได้ยืมหน่อย พอพอเห็นราคาปุ๊บนะครับผมไม่กล้าเตะแล้วนะครับ นั่นราคาใช่ไหมพี่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท อ๋อไม่ไม่ มามาเดี๋ยวเตะเดี๋ยวเตะกัน
อ่ะพร้อมแล้วนะกองเชียร์พร้อมไหม ขอเสียงกองเชียร์มา
ต้องบอกเปิดงานมาเมื่อกี้ครั้งหน้ายื่นไม้ให้ไวทันทีเก๊กหน้านานมากเลย เก๊กตลอด ตลอด
แต่ต่อจากนี้ไม่ต้องเก๊กแล้ว ขอลีลาด้วย และขอแบบสกอร์ทำเยอะๆเลย อ่ะ ค่อยๆนะฮะเลื่อนลงลงมาลงมาคำว่า play again play again ค่อยๆแล้วก็หยุดไว้ ค้างไว้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ กดโอเคก่อนฮะ ขอเลื่อนมาโอเคก่อน โอเคเสร็จแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ รอ complete เสร็จแล้วก็ไปกันที่ play again ครับ นี่อุ๊ยชอบท่ากามินมากเลยคุณกามิน ท่ายังค้างอยู่เลยเมื่อสักครู่นี้ อ่ะ เดี๋ยวพอสัญญาณให้ยกมือขึ้นนะ หยุดยกมือเป็นการเริ่มต้นเลยนะ อ่ะ พร้อมแล้วกองเชียร์พร้อมเสียงมา จะเริ่มแล้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว อ่ะ
ให้ผมผม ให้ผมใช้ขาที่เท่าไหร่เตะ
ขาที่จะเท่าไหร่กันได้มาแล้วครับ เอ้ย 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 ใช้ขาครับ ไม่เป็นไรต่อครับ เวลาต่อ เวลาต่อ มีแค่สี่สิบวินะครับ เอ้ย ยิงต่อเนื่องได้เลยครับ ซ้ายด้วยขวาด้วยได้หมดเลย คลิกซ้าย คลิกขวาได้เลย ไปเลย ไปเลยครับ เวลาเดิน โอ้โห สิบเจ็ด วินาที สิบหก สิบห้า ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่อง ไป ผมแนะนำซ้ายสุดขวาสุดเลย เอาให้ได้ สิบกว่าวิครับ นี่ ซ้าย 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 อ่า เขาเซแล้วไปซ้าย ไปแล้ว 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 ขวา ขวา อย่าให้ตั้งตัวได้ ไป ไป ขออย่ายอมแพ้
ยากจังเลย
สกอร์ศูนย์นะครับ นี่คือ นี่คือตั้งใจหรือเปล่าครับเนี่ย คือจะบอกว่า เวลาเล่นอะไรไม่ต้องจริงจังมาก แค่ใจมันรักกันเนาะ แค่ใจรัก happy คุณ คุณกามินครับ คุณกามิน อันนี้จะเป็นรอบที่คุณแบบ โอเคที่สุดนะ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆเลยนะ ขอกำลังใจให้กับคุณกามินหน่อยครับ น่ารักมาก พร้อมแล้ว play again ได้เลยฮะ นี่ <laughs> ชอบท่า dance น่ะ ขึ้นนิดหนึ่งครับ อ่า เดี๋ยวเราสักครู่นะ นี่ รอ รอแป๊บ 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 แล้วค้างไว้นะ โอเค เดี๋ยวเราสักครู่นะ เราสักครู่นะครับ ใกล้แล้ว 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 ขยับขวานิดนึงครับ right โอเค พร้อมแล้วนะ รอสัญญาณนะ สี่สิบ วินาที โอ้โห มีการแบบว่าถอดกระดุมแล้ว เอาจริงแล้วครับรอบนี้ พร้อมแล้ว ยังไม่เหนื่อยนะครับไปยาวๆซ้าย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  Left right left right left right left left right right left
เข้านะนะไม่ใช่ไม่เข้าเข้านะดูว่ากี่คะแนน สิบห้าละสิบห้าคะแนนละเออสิบหกคะแนน สิบเจ็ดแล้ว สิบแปด
เออ
แปดคะแนน
เออเออเออ
โอ้โห สิบเก้าคะแนน
และนี่คือ ตัวจริงเสียงจริง เมื่อยไหมเมื่อยไหม เมื่อยไหม เวลี่เมื่อยมาก
ไม่ต้องต้องบอกก่อนว่าแค่ตอนระหว่างเดินมายังบ่นเรื่องรองเท้าอยู่เลย
อ่าฮะ
เขาจัดเต็มไปสักขนาดเมื่อกี้ปวดแน่นอนปวดแน่นอนแต่ต้องบอกว่าเก่งมากนะเนี่ย
อดีตเคยปวดเท้าปัจจุบันเท้าแบบ
ไม่ไม่ ครับหน้าเดินไม่ได้ครับเนี่ย
พลิกพลิกมาก
เออเจ็บเจ็บเยอะกูกู
โอเคไหมฮะ โอเคนะสนุกไหม สนุกมากและสกอร์ที่เขาทำได้คือเท่าไหร่นะ
Why here ทุกคน หิวมาก
สิบเก้า
หิวหิว
ยูไนทีนสกอร์
สิบ
มี zero
zero zero and สิบเก้า
ขอทีได้ไหมพี่
ฮะได้
ไม่ไม่ต้องเชียร์ผมแล้วผมอยากเตะ
อ่ะ
ผมไม่เข้าใจว่ามีคนโกงอยู่ในจอปะเนี่ย
แล้ว ไม่มีฮะ
ไม่เตะเข้าทุกอันเลยอ่ะ
มันอยู่ที่เทคนิคแล้วมันมีเทคนิคก็คือการที่คุณแบบว่าพอโกนะเขาหลบไหนคุณก็เสียบด้านตรงข้ามไปเลย
แต่ว่าตอนนั้นผมต้องขอยืมมือก่อน
ได้ฮะอ่ะเป็นรอบสุดท้ายนะเดี๋ยวเราจะได้ลุยกันต่อนะฮะโอ้เชียร์มันมากสิบเก้า นะครับ play play game ช้าช้า
ต้องมือพี่อะไรไม่ติดมือผมครับ
เดี๋ยวสักครู่ผมขอยืนแบบแทนแน็กแป๊บนึงนะ นี่แป๊บนึงนะ อ่ะโอเค play game แล้
ไม่ไม่ต้องเชียร์นะพี่เดี๋ยวเหนื่อยอยากลอง
ว
test ดูเฉย
เราก็อดใจเชียร์ไม่ได้เนาะ เราเชียร์แบบเงียบๆนะเงียบๆนะพร้อมไหมขอเสียงกองเชียร์หน่อยเร็ว
เงียบเงียบแล้วไปขอเสียงเขาทำไม
เอาเหรอขอเสียงแบบเงียบๆพร้อมแล้วครับ ยกมือขึ้นยกมือขึ้นอ่ายกมือขึ้นพร้อมแล้วสี่สิบวินาทีลุยโก เอาใหม่ยกมือขึ้นยกมือขึ้นมาโอเคพร้อมแล้วลุยต่อครับเอ๊ไปเลยไปเลย
ยังศูนย์คะแนนอยู่นะ ยังศูนย์อยู่ มันยังคงศูนย์คะแนนอยู่เออไปสองคะแนนแล้ว สามสี่
โอ้ยเยี่ยมมากมีการหลอกให้สับสนนะครับไปครับไปครับ
เออดูกามินมาเดี๋ยวเดี๋ยวซูมก่อน เอ๊ะดูกามินเลย ช่วยเชียร์ช่วยเชียร์
โอ้โหยาวมากเป็นการหลอกให้งงได้สับสนครับเยี่ยมมากไปต่อไปต่อไปไปไป go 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 go
เออดูท่านะท่าแน็ กเตะตะกร้อเลยอ่ะ สิบเจ็ดคะแนนแล้วเว้ย สิบแปด ผมเตะตะกร้อเลย ยี่สิบแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้อย่างเงี้ย โอ้โห โหเจ๋งเลยไม่มาเลยอ่ะเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเยี่ยมมากครับดีมาก เวลาเหลือเวลาเหลือสบายสบาย เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหส
โชว์ไงเออเตะแบบไม่ได้มองอ่ะ
บาย เวลาเหลือโอ้สกอร์ดีมากครับยังไม่หมดเวลาลุยต่อลุยต่อ เนี่ยขนาดแบบ
นี่ขนาดไม่ได้
เตะมั่วๆนะเนี่ย
ใช่ ไม่ได้เอาขาที่สามมันมาช่วยแล้วนะ
นี่ถ้าขาที่สามนี่สกอร์จะ
ทะลุร้อยพี่
มันทะลุร้อย แค่นี้ก็ได้เห็นทักษะแบบไม่ธรรมดาแล้วนะ
นี่ถ้าตั้ง
ยี่สิบหกนะ
ถ้าตั้งใจเนี่ยเกินสกอร์ number one แน่นอน
คุณคือคนแรกเลยผมยกตำแหน่งแบบว่านักเตะยอดเยี่ยมขี้โมอ๋อไม่ใช่นักเตะยอดเยี่ยมให้กับคุณเลย
ใช่ครับขี้โม้
ธรรมดามากสำหรับแบบสกอร์สำหรับคุณแบบนี้
ถ้าถ้าถ้าผู้จัดการผมอยู่นะยิ่งกว่านี้อีก
นี่
ต้องบอกว่า
เก่งไหมเก่งไหม เก่งมากเลยนะฮะอ่ะพอแบบหอมปากหอมคอซึ่งไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมครับ
เหนื่อย
อ่ะอย่างนี้ครับเราได้สนุกสนานกับเกม Super Match Super Save กันแล้วแล้ววันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแฟนคลับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะพาคุณแน็กกับคุณกามินเนี่ยไปดูเทคโนโลยีเรื่องของภาพและเสียงกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรากลับมานะครับเพราะฉะนั้นแฟนคลับทุกคนแฟนคลับจ๋า รอไหวไหม สักประมาณยี่สิบนาทีสิบห้านาทีโอเคไหม แล้วเดี๋ยวเราเรากลับมาตรงนี้หนึ่งครั้งนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต